สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าพิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่เก้า ในตอนก่อนอวสานเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมสดๆทุกวันจันทร์อังคาร เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทางแอปพลิเคชัน Viu พิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่เก้า เรื่องราวตัดมาที่ลัทธิของอันติกา ที่ณตอนนี้เธอได้ดึงพวกเด็กๆที่เธอนั้นควบคุมมาให้รวมตัวอยู่ที่นี่ รวมถึงหญิงสาวที่มีชื่อว่าบีด้วย เธอได้ให้ทุกคนนั้นกล่าวบทสวดถึงพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระผู้เป็นเจ้าที่เธอนั้นพูดถึงนั่นคือหุ่นโครงกระดูกที่เธอนั้นขโมยมาจากพิพิธภัณฑ์ของคาถานั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ทุกคนนั้นกำลังยืนเคารพกับเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า บี เธอได้มองมาที่หญิงสาวที่กำลังเล่นเปียโนอยู่ เรื่องราวจึงย้อนไปในวันแรกที่บีนั้นเดินทางมาที่นี่ เธอนั้นมาขออันติกาว่าเธอต้องการจะเล่นเปียโนบรรเลงเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าด้วยตัวเอง แต่อันติกานั้นก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่าตัวของบีนั้นเธอไม่เชื่อและไม่ศรัทธาในพระเจ้า บีจึงไม่เหมาะสม บีจึงบอกไปว่าแม้ว่าเธอจะไม่ศรัทธา แต่เธอก็เชื่อว่าเธอนั้นจะบรรเลงเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างดี เธอจึงถามอันติกากลับไปว่า แล้วอันติกาล่ะ ทำไมถึงมีสิทธิ์ที่จะมาเป็นตัวแทนของท่าน ทั้งๆที่อันติกาก็ยังคงลังเลใจอยู่เหมือนกัน อันติกาจึงไล่ให้บีนั้นออกไป หลังจากที่บีนั้นเดินออกมาจากห้องของอันติกา เธอก็มายืนอยู่จุดตรงเปียโน และเธอก็เห็นว่ามันมีกระดาษข้อความของใครบางคนที่เขียนหาเธอ ในกระดาษข้อความนี้ได้บอกว่าเขาต้องการจะมอบอะไรบางอย่างให้กับบี และพูดประมาณว่าบีก็มีสิทธิ์ที่จะทำหน้าที่ไม่ต่างจากคนอื่น แต่ถ้าบีนั้นได้รับหน้าที่นั้นแล้ว บีจะต้องสัญญาและศรัทธา และมีบางสิ่งที่บีนั้นต้องแลก หลังจากนั้นบี เธอก็เหลือบมองไปเห็นอุปกรณ์ที่เป็นตัวโน้ตของเปียโน มันถูกวางไว้ที่ด้านบน เธอจึงเอาไปสลับกับอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ซึ่งนั่นมันก็เป็นโน้ตหนึ่งตัวที่ไม่ว่าใครมาเล่น ก็อาจจะกดไปที่ตัวของมันได้ เรื่องราวตัดมาที่โดม ที่เขานั้นยังไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ เพราะว่าร่างของเขานั้นหายไป โดมยังติดอยู่ในกระจก ซึ่งคาถาจึงถามกับตั้มไปว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ตั้มจึงบอกไปว่าในตอนที่เรานั้นพาโดมกลับมาจากมิติคู่ขนาน แต่ว่าร่างของโดมไม่อยู่ มันอาจจะกลายเป็นว่าการที่โดมนั้นปรากฏตัวให้เราเห็นได้ เป็นเพียงแค่คลื่นเท่านั้น แต่ว่าตั้มก็ยังไม่แน่ใจ ขณะนั้นเองทุกคนก็เหลือบไปเห็นว่าไตรภพได้เดินเข้ามาในสภาพที่สะบักสะบอม ซึ่งไตรภพก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าตอนที่เขานั้นไปส่งตั้มที่บ้าน เขาถูกเด็กในลัทธิของอันธิกาทำร้ายเข้า ซึ่งคทาก็คิดว่าไตรภพนั้นไปกับแบม ไตรภพจึงรีบโทรไปหาแบม จนได้รู้ว่าแบมนั้นเดินทางมาที่ลัทธิของอันธิกา เธอบอกว่าเธอได้เห็นไตรภพมาที่นี่ แต่ไตรภพก็บอกไปว่าเขาไม่ได้มา เขายังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ แบมจึงบอกไปว่าลองยืนยันซิว่าเป็นไตรภพจริงๆ ไตรภพจึงเล่าให้ฟังตอนที่เขากับแบมกำลังคุยกัน ตอนที่ไตรภพกำลังจะขอแบมคบ แต่คทานั้นเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน เขาจึงถือโอกาสนี้ขอแบมคบไปซะเลย แบมจึงบอกไปว่ามาพูดอะไรตอนนี้ล่ะ และเธอก็ให้ไตรภพนั้นเปิดลำโพง และเล่าให้ทุกคนฟังว่าที่เธอนั้นเดินทางมาที่นี่ จนได้รู้ว่าที่เธอทำคดีเด็กๆที่หายตัวไปมาอยู่ที่นี่กันเต็มไปหมด และเธอก็เจอโดมที่นี่ด้วย ไตรภพจึงบอกไปว่าให้แบมนั้นออกมาจากที่นั่นก่อน เพราะว่ามันอันตรายมาก แต่แบมนั้นก็ไม่ยอม ไตรภพจึงบอกให้ตั้มนั่งรอที่พิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเขาจะไปนำร่างโดมกลับมา แต่ก่อนที่ทุกคนจะไป จูน เธอได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมา เป็นหนังสือของอันธิกา มันเป็นคัมภีร์ไบเบิล แต่ว่าเมื่อเธอได้อ่านเข้าไปในข้อมูลนั้นแล้ว กลับพบว่ามันมีข้อมูลบางส่วนที่ถูกสลับสับเปลี่ยน บางอย่างไม่เป็นความจริง ข้อมูลบางอย่างนั้นหายไป เธอจึงคิดว่ามีใครบางคนสร้างศรัทธาปลอมๆขึ้นมา เพื่อใช้พลังศรัทธานั่นทำสิ่งชั่วร้ายอะไรบางอย่าง หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่แบม เธอได้ถือกล้องมือถือนั้นถ่ายไปทั่วๆ และเธอก็ได้เจอกับอันธิกา ซึ่งอันธิกาก็บอกไปว่าสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถถ่ายได้ แบม เธอจึงถามไปว่าอันธิกานั้นจับตัวโดมมาทำไม แต่อันธิกานั้นก็ไม่รู้เรื่องด้วย เธอจึงถามกับแบมไปว่าท่านพระผู้เป็นเจ้ามาอยู่ที่นี่เหรอ ขณะนั้นเอง เสียงเปียโนที่เป็นเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าก็ดังขึ้น แบม เธอจึงหยิบปืนขึ้นมา และขู่อันธิกาว่าอย่าขยับ แต่จู่ๆก็มีพลังอะไรบางอย่างมาควบคุมมือของแบม แบมจึงถามอันธิกาไปว่าอันธิกานั้นทำอะไรเธอ แต่อันธิกาก็ปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำ หลังจากนั้นแบม มือของเธอก็ค่อยๆหันเข้าหาตัวเอง และเสียงปืนก็ดังขึ้น อันธิกาจึงรีบไปที่ต้นเสียงของเปียโนนั่น จนได้เจอว่าบี เธอกำลังเล่นเพลงบรรเลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าอยู่ ซึ่งการที่เธอนั้นใช้ตัวโน้ตที่เธอได้มาจากใครบางคนที่ให้เธอไว้ มันกลับทำให้เธอนั้นมีพลังควบคุมทุกคนได้ เธอจึงควบคุมเด็กๆที่นี่ให้ไปจัดการกับอันธิกา แต่อันธิกาก็ใช้พลังของเธอนั้นต่อสู้ หลังจากนั้นเธอก็มาจัดการกับบีจนเสียชีวิตไป และจู่ๆก็มีปีศาจตัวสีดำนั้นโผล่ขึ้นมา ก็เป็นเพราะบีนั้นสร้างมันขึ้น บีนั้นยังคงไม่ตาย ณ ตอนนี้บีนั้นได้พลังมาและแก่กล้ามากๆ อันธิกาจึงต้องหนีไป เธอจึงได้เห็นว่ามีชายสองคนกำลังเข็นร่างของโดมนั้นเข้ามาที่นี่ขณะนั้นดวงตาของอันธิกาก็กลายเป็นสีแดงแล้วก็บอกว่าเธอจะขอเป็นคนปลุกคืนชีพพระผู้เป็นเจ้าด้วยตัวเองเรื่องราวตัดมาที่ไตรภพที่เขาได้เดินทางมาถึงลัทธิแห่งนี้แล้วเขาพยายามติดต่อหาแบมแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้คทาจึงบอกให้ทุกคนไปแยกย้ายหาทางเข้าขณะนั้นเองจิตของโดมเขาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงกระจกแล้วก็บอกกับจูนไปว่าเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆซึ่งขณะนั้นเสียงเปียโนเพลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าก็ดังขึ้นเสียงนั้นทำให้ไตรภพกับคทาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ไตรภพถูกครอบงำและหันปืนไปหาจูนซึ่งจูนก็หลบได้ทันและจิตของโดมก็ใช้พลังของเขาดึงปืนของไตรภพมาส่วนคทาณตอนนี้เขาก็นั่งคุกเข่าลงกับพื้นและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จูนจึงฝากให้โดมช่วยดูสองคนนี้ไว้หน่อยเธอจะไปจัดการกับต้นเสียงหลังจากนั้นจูนเธอก็กลายร่างกลายเป็นเจ้าสาวชุดแดงแล้วก็ไปเล่นงานบีที่กำลังเล่นเพลงนั้นอยู่ซึ่งบีเธอก็หนีไปจูนเธอได้เห็นโครงกระดูกนั่นที่ถูกขโมยมาเธอจึงเดินไปใกล้ๆและได้เห็นคัมภีร์ไบเบิลที่เป็นคัมภีร์ฉบับจริงเธอจึงคิดว่าคนที่นี่นั้นถูกมัวเมาและมีใครบางคนสร้างศรัทธาปลอมๆขึ้นมาเพื่อจะทำการคืนชีพโครงกระดูกอันนี้การที่จูนนั้นจัดการกับบีจึงทำให้คทากับไตรภพนั้นหลุดจากการครอบงำได้แต่ว่าก็มีเด็กๆในลัทธินั้นมาจับตัวทั้งสองคนไปส่วนอันธิกาเธอเอาร่างของโดมเพื่อจะมาปลุกคืนชีพพระผู้เป็นเจ้าเธอนั้นพยายามทำพิธีแต่เมื่อเธอนั้นทำจนเสร็จสิ้นพระผู้เป็นเจ้ากลับไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมามีแต่โดมที่มาปรากฏในกระจกจิตของโดมจึงถามกับอันธิกาไปว่าเธอนั้นต้องการจะทำอะไรกันแน่อันธิกาจึงบอกไปว่าเธอรู้ว่าโดมคือพระผู้เป็นเจ้าจากที่เธอนั้นสัมผัสถึงพลังของพระผู้เป็นเจ้าในวันที่เธอนั้นเจอกับโดมในครั้งก่อนซึ่งโดมก็บอกไปว่าเขาไม่รู้หรอกว่าอันธิกานั้นหมายถึงอะไรเขาอาจจะไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าก็ได้แน่ใจแล้วเหรอว่าสิ่งที่อันธิกานั้นได้ยินมาหรือว่ารับรู้มามันเป็นเรื่องจริงซึ่งเมื่อโดมพูดเช่นนั้นก็ทำให้อันธิกานั้นเกิดสับสนเธอจึงปล่อยพลังของตัวเองนั้นใส่กระจกนั่นจนแตกกระจายและจู่ๆชายคนหนึ่งก็เดินเข้ามาและบอกกับอันธิกาว่าก็บอกไปแล้วไงว่าโดมมันคือมารร้ายอันธิกาจึงบอกไปว่าก็เธอไปพิสูจน์แล้วเธอเชื่อว่าโดมนั้นคือพระผู้เป็นเจ้าและถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทำไมท่านถึงไม่จัดการกับโดมไปซะปล่อยให้โดมนั้นมาอยู่ตรงนี้ทำไมซึ่งเมื่ออันธิกานั้นพูดเช่นนั้นเธอก็ถูกชายคนนี้นั้นปล่อยพลังใส่จนทำให้ตัวของเธอนั้นล้มไปกับพื้นเขาจึงบอกว่าอันธิกานั้นพูดมากเกินไปแล้วจงรออยู่ตรงนี้และรอให้ถึงวันพิพากษาเธออดีตหลานรักของข้าซึ่งจิตของโดมก็ได้เห็นเหตุการณ์อยู่ทั้งหมดนั้นด้วยและเรื่องราวก็ตัดไปที่ไตรภพเขานั้นต่อสู้กับชายหนุ่มที่จับเขามาจนมันนั้นวิ่งหนีไป และขณะนั้นเอง แบม เธอก็ถือปืนมาไล่ยิงไตรภพ แต่ไตรภพก็เข้าไปแย่งปืนจากแบม และเขาก็ซัดแบมจนล้มไป และไตรภพก็ได้เห็นว่าที่หัวของแบมนั้นมีเลือดไหล และแบมนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะตอนนี้ ไตรภพนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก และเรื่องราวก็ตัดไปที่คทาที่เขานั้นถูกจับตัวมามัดเอาไว้ ซึ่งณตอนนี้บี เธอได้มาทำหน้าที่แทนอันธิกา และกำลังพูดปลุกใจทุกคน ขณะนั้นเอง หลังคาของที่นี่มันก็ได้เปิดออก จนเห็นพระจันทร์เต็มดวง ชายคนที่คุยกับอันธิกาก่อนหน้านี้ ก็ได้เข็นร่างของโดมมา ซึ่งเขาก็คือบุญ อดีตศัตรูเก่าของคทานั่นเอง เมื่อสองร้อยปีก่อน บี เธอจึงให้ทุกคนที่นี่นั้นดื่มเลือด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการคืนชีพพระผู้เป็นเจ้า หลังจากนั้นพระจันทร์ก็กลายเป็นสีเลือด และทุกคนร่างของพวกเขาก็สลายหายไป และขึ้นไปบนท้องฟ้า เรื่องราวตัดมาที่ไตรภพ ณ ตอนนี้เขาโกรธมากจนไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ เขาจึงอุ้มร่างของแบมไป ส่วนจิตของโดมก็ได้มาบอกกับจูน ให้ไปช่วยอธิกาที่กำลังนอนสับสนอยู่ว่าเธอนั้นเข้าใจผิดถึงศรัทธาที่เธอนั้นรับรู้มาหรือไม่ จูนจึงมาพยุงร่างของอธิกาขึ้น และเธอก็ถามไปว่าพลังของอธิกานั้นไปไหน อธิกาจึงบอกไปว่าตอนนี้เธอสูญเสียพลังของเธอไปพร้อมกับศรัทธาแล้ว เธอนั้นมีพลังได้เพราะศรัทธา แต่จูนก็บอกไปว่า แต่ว่าศรัทธานั้นมันไม่ใช่ความจริงนะ เธอถูกหลอกลวงมาตลอดเลย ซึ่งตัวของอธิกา เธอก็ได้เห็นคัมภีร์ไบเบิลตัวปลอม ที่บุญปู่ของเธอนั้นเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และบอกว่าโดมนั้นคือพระผู้เป็นเจ้า เหตุการณ์จึงย้อนไปในวันนั้น ในวันที่คาถานั้นพาทหารเข้ามาในหมู่บ้าน จนทำให้จันนั้นต้องเสียชีวิตไป ซึ่งบุญนั้นรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ แต่ว่าอันธิกานั้นก็ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง ว่าปู่ของเธอนั้นหลอกเธอ เธอจึงต่อว่าจูนไปว่า จูนเป็นเพียงแค่สิ่งของ จูนจะไปรับรู้ถึงศรัทธาได้อย่างไร จูนเธอจึงบอกว่า เธอน่ะไม่รู้หรอก เพราะว่าเธอไม่มีพลังศรัทธา แต่พลังของเธอนั้นมาจากความโกรธ และจูจู จูน เธอก็เปลี่ยนร่างของเธอนั้น กลายเป็นเจ้าสาวชุดดำ แทนที่จะเป็นเจ้าสาวชุดแดงเหมือนเดิม เรื่องราวตัดไปที่โดม จิตของเขานั้นได้ใช้พลังนั้นช่วยคทาด้วยการเอามีดให้กับเขา และให้คทานั้นเอามีดนั้นตัดเชือกออกมา เขานั้นมาต่อสู้กับคนในลัทธินี้ และแย่งไม้เท้าของเขานั้นคืนมาได้ แต่ว่าบี เธอก็เล่นเพลงบรรเลงสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะจัดการกับคทา และปีศาจตัวสีดำก็โผล่เข้ามาเล่นงานคทา แต่ว่าไตรภพก็เข้ามาช่วยเอาไว้ และบอกให้คทานั้นไปช่วยโดม ซึ่งขณะนั้นเอง บุญเขาก็ได้เอาร่างของโดมไป ส่วนไตรภพเขาจึงเอาปืนของเขานั้นยิงใส่บี ที่กำลังบรรเลงเพลงอยู่ และปีศาจสีดำนั่นก็ปรากฏตัวขึ้น ไตรภพจึงหันปืนไปยิงตรงสัญลักษณ์ตรงเปียโน ที่มีสัญลักษณ์ของคัมภีร์ไบเบิล จนทำให้ปีศาจสีดำนั้นมันเล่นงานบี และมันก็หายตัวไปด้วยขณะนั้นเองไตรภพเขาก็ได้เห็นกับเมาส์ออร์แกนที่ตกอยู่กับพื้นเขาจึงหยิบมันขึ้นมาเรื่องราวตัดไปที่คทาที่เขานั้นตามบุญไปเขาจึงถามไปว่าบุญนั้นรอดมาได้อย่างไร บุญจึงบอกไปว่าคงจะเป็นเพราะพลังความศรัทธาละมั้ง และเขาก็บอกต่อไปว่าคทามาขัดขวางเขาไม่ได้หรอกเพราะใกล้จะถึงวันพิพากษาแล้วแต่คทานั้นก็ไม่ยอมให้บุญนั้นทำเช่นนั้นบุญจึงบอกกับคทาไปว่าและถ้าคทาไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกทำไมไม่จัดการกับร่างของจันไปซะจะเก็บเอาไว้ทำไม ซึ่งที่แท้จริงแล้วโครงกระดูกนั่นเป็นของจันนั่นเองสิ่งที่ลัทธิประหลาดดีทำมาตั้งแต่แรกก็คือการเอาร่างของจันมาเพื่อต้องการจะปลุกให้จันนั้นกลับคืนชีพมาอีกครั้งและที่พวกเขาต้องการร่างของโดมก็เพราะว่าต้องการให้วิญญาณของจันมาอยู่ในร่างของโดมเพราะว่าพวกเขาต้องการให้วิญญาณของจันมาอยู่ในร่างของโดมบุญจึงพูดใส่คทาไปว่าที่คทาไม่กล้าทำลายร่างของจันเป็นเพราะว่าคทานั้นกลัวใช่ไหมล่ะมันคงเป็นเพราะคำสาปของจันนั่นเองที่ทำให้คทานั้นต้องเป็นแบบนี้และคทาเขาก็เข่าทรุดลงมาพอคำพูดของบุญบุญจึงบอกไปว่าให้คทานั้นรอวันพิพากษาได้เลยที่กำลังจะมาถึงขณะที่เขากำลังจะเดินหนีอาทิกาเธอได้เอาเศษกระจกมาและจัดการกับบุญบุญจึงบอกไปว่าแกมันโง่เขลา และไม่เชื่อในพลังความศรัทธาอันธิกาจึงบอกกับปู่ของเธอไปว่าเธอไม่ศรัทธาในอะไรทั้งนั้นต่อจากนี้นอกจากตัวของเธอเอง และหลังจากนั้นบุญก็เสียชีวิตไป อันธิกาจึงบอกกับคทาไปว่าให้คทาไปทำสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องทำมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวเธอจะดูร่างของโดมให้เรื่องราวจึงย้อนไปในอดีตในตอนที่จันกับคทาได้เจอกันในวันแรกซึ่งจันก็ขอบคุณคทาที่ช่วยเหลือเขาไว้และเขาก็ได้มอบลูกแก้วสีเหลืองให้กับคทามามันเปรียบเสมือนเป็นสิ่งแทนตัวของเขาในวันที่เขาไม่อยู่ซึ่งลูกแก้วนั้นณปัจจุบันมันก็มาอยู่บนไม้เท้าของคทาและเขาก็ได้เดินมาที่ร่างของจันและกำลังจะจัดการกับมัน แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ ด้วยความที่ว่าเขานั้นนึกถึงคำของจันที่บอกว่าเราจะไม่ทิ้งกันแต่ว่าเขาก็เหลือบไปเห็นจิตของโดมที่มาพยักหน้าให้กับคทาให้คทานั้นทำมันเถอะคทาจึงนึกย้อนไปในตอนที่เขานั้นสัญญากับจันว่าเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งจันเขาจะปกป้องจันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจันก็ตามหลังจากนั้นคทาเขาก็ตัดสินใจเอาไม้เท้าของเขาทำลายร่างของจันทิ้งซะและลูกแก้วสีเหลืองที่ติดอยู่บนไม้เท้าของเขาก็แตกกระจายไปด้วยและจู่ๆร่างของโดมก็มีสีดำคล้ายๆกับเถ้าถ่านนั้นมันขึ้นบนใบหน้าของเขาและดวงตาของโดมก็กลายเป็นสีดำและเรื่องราวพิพิธภัณฑ์รัตติกาลใน อี พี ที่เก้าก็ได้จบลงซึ่งเรื่องราวใน อี พี นี้เฉลยให้เราได้รู้ว่า หุ่นโครงกระดูกนี้นะครับผมมันเป็นของจันนั่นเอง ซึ่งจันคือคนที่สาปคทาไว้ให้คทานั้นเป็นอมตะนะครับ เพื่อให้เขานั้นทรมานไม่มีวันหลุดพ้น แต่ว่าลัทธิประหลาดนี้นำโดยอันธิกาที่เธอนั้นถูกปู่ของเธอเนี่ยคือบุญที่รอดมาได้เมื่อสองร้อยปีก่อนเพราะพลังความศรัทธาเขานั้นหลอกใช้อันธิกา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องมาเสียชีวิตไปเพราะอันธิกาเมื่อเธอนั้นตาสว่างขึ้นมาได้ แต่ในตอนจบที่ตัวของคทานั้นจัดการกับร่างของจันไป และโดมฟื้นขึ้นมา แต่ผมคิดว่าโดมเนี่ยเขาไม่คงไม่ใช่โดมนะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างแล้ว เพราะว่าจันมาอยู่ในร่างของโดมได้อย่างไรก็ไม่รู้นะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนที่คทาเอาลูกแก้วสีเหลืองเนี่ยไปทุบที่ร่างของจันอาจจะทำให้จันเนี่ยฟื้นกลับคืนชีพขึ้นมาได้นะครับ แต่จะเป็นอย่างที่ผมคิดไหม ต้องรอลุ้นในพิพิธภัณฑ์รัตติกาลในตอนจบนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ